Welcome to Feedpod.
มาแนะนำวงไอดอลที่น่าสนใจ
พร้อมป้ายยาให้คุณได้หวิดกัน
ไปกับผมนัท ณกมลมานะดี
และผมแฟรงค์ ณดนัยวงศ์ปัญญา
และนี่คือรายการแตกลายไอดอล
ไลน์ไอดอล 2023
2023 สวัสดีครับรูปพฤหัสแบบนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
กับแตกลายไอดอล 2023
เย้กลับมาอีกแล้วหลังจากที่เราเพิ่งพักยกกันไปครับ
วันนี้นะผมวันที่ 11 พฤษภาคมนะก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะฮะ 14 พฤษภาก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงไปเลือกตั้งกันด้วย
ใช่ การมีอยู่สองใบครับผมเป็นบัตรสีเขียวกับบัตรสีม่วงครับดูดีๆนะครับ
ใช่ครับเลือกพรรคเลือกคนนะฮะวันนี้นะฮะบอกในวงนี้น่าจะมาช่วงโควิดป่ะ
ใช่มาช่วงประมาณโควิดระบาดพอดี
กระแสวงนี้ก็ถือว่าหลายคนก็ตามอยู่นะกับวง Euphonie ครับผม
อ่า
ก็เป็นวงไอดอลในเครือสยามดอนโหก็วงสยามดอนถือว่ามีวงเยอะอยู่นะ
อ่า อย่างซูโมโมะก็อยู่ในสยามดอน
วงนี้นะฮะเกิดจากความร่วมมือในโปรเจกต์ Arcjewel Thailand นะผมกับต้นสังกัดญี่ปุ่นที่อยากจะสร้างวงไอดอลที่ส่งความสุขและความสนุกสนานให้กับทุกๆคนโดยวงนะผมก็ได้เดบิวต์ในช่วงวันที่ 1 มีนาคม 2021 นะฮะ
สำหรับสมาชิกภายในวงครับผมก็จะมีต่อไปนี้ครับคนแรกครับโรสแมรี่นี่เอาไปทำกับข้าวนี่อร่อยเลยครับผม
ครับ ครับผม ไม่ใช่ฮะ
อ๋ออ้าวไม่ใช่เหรอ
เรา เริ่มเล่นมุกอีนี้อีกแล้วอะ ล่าสุดคนตัดบนมาเนี่ยว่าเล่นมุกอะไรเยอะขนาดนี้
ครับโรสแมรี่ครับผมอันนี้สีชมพูคนที่สองครับปอปอครับสีส้มครับคนที่สามเอลฟี่สีเขียวมิ้นท์ครับคนที่สี่ครับส้มส้มครับ
เขียวหวานแน่นอนฮะไม่ใช่นะ
สีม่วงครับผม ฮะ เขียวหวานจากไหน
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ นะฮะ
<laughs>
ก็สีม่วงเขาพวกสีม่วงนะฮะ
ใช่แล้วก็เพชรเพชรสีครีมครับในส่วนของอดีตสมาชิกก็จะมีอีกสี่คนนะครับคนแรกฟัฟฟี่ฟอยสีม่วง
ครับ
คนที่สองไมเฟิร์นสีเหลือง
สีเหลืองเนาะอ่ะฮะ
คนที่สามน้ำฝนครับสีแดงครับแล้วก็คนสุดท้ายครับฟ้าใสสีฟ้า
มีวงไอดอลก็ต้องมีเพลงเป็นเรื่องปกตินะฮะ
ใช่ครับไม่มีมันก็แปลกๆอยู่
เพลงถือว่าเพล งเยอะไหม
ก็ประมาณนึง
ประมาณหนึ่งนะฮะอันนี้เราต้องให้พี่แฟงเป็นคนแนะนำนะฮะว่ามีเพลงอะไรบ้างนะฮะ
เพลงแรกครับผมเซตซุนะฮาริชัน
ครับผม
เวอร์ชันภาษาไทยครับผมซึ่งศิลปินที่เป็นต้นฉบับของเพลงนี้ครับผมเป็นวง Loose Twinkle Wing ครับผมเป็นวงในเครือ Archangel จากฝั่งประเทศญี่ปุ่นครับผม
ก็เป็นอันนี้ก็ในฝั่งเราก็เป็นเวอร์ชันไทย
ใช่ครับ
มุ่งและทะยานออกไปสู่ทางที่ฉันได้สร้างเอาไว้แสงส่องจากเวทีนี้จะไม่ดับไปขอส่ง ให้เธอได้โปรดนำทางไม่ว่ามันมืดมิดเพียงใด
เพลงที่สองครับโชว์สื่อ Happy Generation เวอร์ชันภาษาไทย
ครับผม
อันนี้ศิลปินต้นฉบับเป็นของ Jewel Knight ก็เป็นวงทางฝั่งญี่ปุ่นเหมือนกันในเครือ
อืม
Archewell เหมือนกัน
เน่ฮอลาฮอลาจ้า happy สนุกจังนี่แหละนี่แหละ high tension เวลาที่ชอบสุดๆมัน happy สุดๆแค่ตอนนี้เธอสนุกโอเคโอเค
เพลงที่สามครับ Gyuto Star เวอร์ชันภาษาไทยอันนี้ศิลปินต้นฉบับเป็นของ Doll Element อยู่ในเครือ Archewell ของฝั่งประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ก็โอ้โหถือว่าอยู่ในค่ายเยอะนะเนี่ยมีหลายวงแล้วเนี่ย
กิวโตสตาร์กิวโตสตาร์ส่องประกายจากฟ้าแสงที่เป็นเสมือนดวงใจเวลาเข้ามาจากฉันไม่ว่ามีเหลือเท่าไรทุ่มเทลงไปหมดดวงใจเพื่อทำให้เธอเป็น
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดอีก
เพลงที่สี่ครับ Little T เวอร์ชันภาษาไทยศิลปินต้นฉบับ Ang Leaf ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่าอ่านว่าไงแต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงในเครือ Archewell เหมือนกัน
ออกเผชิญเดินทางข้ามผ่านเวลามาเพื่อเจอกับเธอพุ่งทะลุไปจนสุดจักรวาลแม้ว่ามันจะกว้างใหญ่แค่ไหน
อีกเพลงหนึ่งเพลงที่ห้าชื่อเพลงว่าชอบอยู่นะหรือภาษาอังกฤษก็คือ
ครับ
Bitter Sweet และความพิเศษของเพลงนี้ก็คือมันไม่ได้มีแค่เวอร์ชันเดียวมันมีอยู่ถึง2เวอร์ชันด้วยกันเวอร์ชันแรกเนี่ยอันเนี้ยเป็นเวอร์ชันปกติทุกคนก็ได้ยินกันประจำอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งเวอร์ชันมันมีอยู่ในอัลบั้มด้วยเป็นเวอร์ชันเปียโน
โอ้ยเปียโนโอ้ถือว่าแปลกใหม่เนี่ยมีเวอร์ชันเปียโนนะฮะ
ชอบอยู่นะจองมาตั้งนานไม่คิดไม่ฝันซะเลยต้องเจอภาพที่บาดตาเจ็บไปทั้งใจเละเกินไปแล้วเรา รักหล่นหายไป
เรื่อง fact นะฮะก็จะมีแน่นอนนะหลายวงก็มีแบบมี
อ่าครับผม
member ที่อยากวงอื่นวงอื่นในนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็สมาชิกที่เคยอยู่วงอื่นมาก่อนก็คือโรสแมรี่นะฮะเคยอยู่วงโชกุมอนนะครับผมแล้วก็สยามดีมเอลฟี่นะฮะเคยอยู่วงวิสดอมเพชรเพชรนะผมก็อยู่วง คิปเปอร์นะผมคิปเปอร์นะฮะ
ชิฟเฟอร์
น้ำฝนนะครับผมเคยอยู่ unit SMA Cafe นะผมในเครือ CM Cafe fact ต่อไปนะฮะโรสแมรี่นะผมคือชื่อของที่อยู่ในวง Euphonie นะครับแต่ตอนอยู่วงโชกุมอนและสยามดีมผมจะใช้ชื่อแมรี่นะฮะเอลฟี่ผมชื่อในวง Euphonie ตอนอยู่วงวิสดอมนะผมก็ใช้ชื่อเอลฟนะครับเพชรเพชรนะผมก็อยู่วง Euphonie เหมือนกันแหละฮะตอนอยู่วงชิปเปอร์นะผมก็ใช้ชื่อเพชรสัญลักษณ์รูปดาว
อ่า ใช่ครับ
นะฮะถ้าใครสังเกตโลโก้ Euphonie ผมจะเป็นรูปดาวนะฮะที่อยู่ตรงด้านท้ายของวงนะครับผมเขามีคอนเซปต์มีความหมายของมันเหมือนกันนะ
ความหมายเป็นยังไงครับ
มันคือการเปรียบเสมือน member ทุกคนนะผมของ Euphonie นะผมก็เป็นดวงดาวที่ส่องประกายความสุขให้กับแฟนๆที่พบเห็นกันนะฮะ
อ๋อ
โอ้ก็ถือว่าความหมายลึกซึ้งอยู่นะช่วงนี้นะฮะก็จะให้พูดถึงเรื่องของประสบการณ์จริงช่วงนี้เป็นช่วงประสบการณ์ของพี่แฟงมากกว่าเลยจริงพูดตรงๆ
อ่าคุณ อีกแล้วเหรอรู้สึกว่านี่ประสบการณ์จะเยอะมากนะเนี่ยโชคโชนเหลือเกิน
ก็ไม่ได้อาจารย์ก็ตั้งแต่ฝั่งนี้คือไม่ได้ไปไงวงอะไรวงไอดอลอะไรนานมากแล้วเราให้พี่ฟังมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของวง Euphonie กันดีกว่าว่าเคยเจอเหตุการณ์อารมณ์อะไรบ้างนะฮะ
ก็ประสบการณ์ของผมครั้งแรกที่ไปอ่ะตอนนั้นอ่ะคือผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่พอ
อืม
วงนี้ขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้เลยคืออึ้งคืออึ้งเลยคือแบบเหวอเลยเพราะว่าตอนที่ขึ้นมามีคนที่ผมเคยตามตั้งแต่สมัยวงวิสดอมอยู่คนหนึ่งก็คือคุณเอลฟี่
อืม
คือแบบเขากลับมาแล้ว
นะฮะ
ผมแล้วกลับมาทีกลับมายาวเลยทีนี้อึ้งจริงๆไม่คิดว่าจะมาอยู่วงนี้ด้วย
ครับผม
แล้วก็เคยมีแบบว่าไปเชกิบ้างบางครั้งคราวตอนนั้นก็เชกิจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเชกิรูปแบบถ้าเทียบเป็นนิ้วมือก็คือเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดนี่ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกครับเกี่ยวกับฟุตบอลครับ
นะฮะ เกมฟุตบอล
เดี๋ยวค่อยไปบอกอีกทีในช่วงป้ายยาครับว่าทำไมถึงเกี่ยวข้องกับฟุตบอลประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการเชียร์ครับผมโดยเฉพาะเพลง Little P
อ่า
มันจะมีถ้ามันจะมีอยู่ท่อนหนึ่ง นี่มันอะไรกันเนี่ยคือแบบโอ้โหเสียงกระหึ่มและจำได้แม่นอยู่อันเดียวเลย
ครับ
มันคือแบบ ก็ตามปกติ standard มาตรฐานแต่อันนี้คือแบบโอ้โห คือแบบนี่มันอะไรกันเนี่ยจริง
อืม
ๆหลังๆนี่ก็ไม่ค่อยได้ไปชิกิเลย
ไม่ค่อยได้เชกีนี้เนาะก็น่าจะมีงานมีเหตุอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยได้มาประสบการณ์ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เมื่อ อ๋อครับผม
ช่วงท้ายๆของรายการนะฮะก็จะไปถึงช่วงป้ายยา แน่นอนนะเราก็ต้องผัดกันคนละ1 member นะฮะผมต้องเปิดก่อนละกันวันนี้ผมเปิดก่อน
ใช่ครับ
ผมมี member คนหนึ่งนะที่อยากจะป้ายยามากนะฮะ
อ่าใช่ครับ
เขาคนนี้ก็เคยอยู่วงหนึ่งมาก่อนแน่นอนนะฮะก็คือแมรี่นั่นเองนะฮะ
โอ
ครับผมก็อาจารย์ก็ตามแต่ตอนอยู่วงสยามดรีมนะฮะเจอ
้
story หนึ่งน่าจะ story ของไอซ์มั้งไอควีนถ้าจะไม่ผิดนะไอควีนหรือมาทิด้านี่แหละเซลแมรี่ไซแว่นนั่นแหละฮะนั่นไม่น่าจะโดนป้ายยาจาก
อ๋อ
member มานะฮะนี่แหละนะผมก็ตามไปเรื่อยๆเนาะตามตอนใส่แว่นอะไรนี้
ใช่ครับบอกเลยครับสาววัยนี้น่ารักทุกคนจริง
จริงครับ อ่ะฝั่งของพี่แฟงมั่งอยากป้ายยาใครฮะ
ๆสำหรับผมครับผมแน่นอนครับว่าผมป้ายคุณเอลฟี่ครับผม
อ่าครับผม
คือสาเหตุที่ป้ายคนนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเชียร์สโมสรเดียวกัน
อืม
เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันเลย
จอร์เด็กเป็นยูเหมือนกัน
ใช่แล้วก็นั่นแหละครับไอ้ที่ผมบอกว่ามันจะมีรูปเชกิใบหนึ่งของผมอ่ะจะทำท่าเหมือนเลขเจ็ดใช่ครับในมันมีฤดูกาลหนึ่งตอนนั้นแมนยูลงไปอยู่อันดับที่เจ็ด
ครับ
วันนั้นคือคิดแล้วว่าเฮ้ยเลขเจ็ดแล้วกันเพราะว่าแมนยูอยู่ที่เจ็ดเหตุผลสั้นๆง่ายๆ
อืม
แต่พอในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าโอเค
โอเคนะฮะ
โอเคเลยแต่ว่าร้อนๆหนาว
ร้อนหนาว
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือผมอะตามคนนี้มาตั้งแต่สมัยวิดล่มเหมือนกัน
โอ้นะฮะก็หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับป้ายานะตอนพูดถึงเรื่องบอลน่าจะมีเรื่องเจ็บใจอยู่แหละ
ใช่ครับคือแบบเวลาชนะก็มีความสุขด้วยกันแต่ถ้าแพ้ก็คือแบบนั่งหงอยกันด้วยกันแน่นอน
นั่งงอย เจอตกชั้นมาก็เรียบร้อยร้องไห้หนึ่งทีอ่ะก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้นะฮะอยากป้ายาใครก็สามารถเบนได้เนาะเดี๋ยวเราอยากพูดคุยหรืออยากมีแบบข้อมูลอะไรเสริมอะไรกันได้นะครับก็มากันได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ช่วงนี้ YouTube เปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนบ่อยก็จะงงๆหน่อย
ขนาดผมเข้ามาก็ยังงงเลยแบบเอ๊ะใช่เหรอมันใช่ YouTube ที่เราคุ้นเคยกันเหรอ
นะฮะเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อยกับปีเฟสทีเปลี่ยนเดิมไม่เปลี่ยนเดิมนะฮะ อ่ะเรารู้สึกว่าเราเริ่มถอยไปไกลแล้วนะฮะนะครับผม
เรามาปิดรายการกันดีกว่า
ปิดรายการดีกว่านะครับผมนะฮะแตกไลน์ไอดอลนะครับผมทุกวันพฤหัส 6 โมงเย็นนะฮะทุกช่องทางใน Feedpod ดูกันได้นะครับผมทุกตอนนะผมหลายตอนนะฮะมีหลายตอนแน่นอนสนุกสนานทุกวงเจอกันได้นะผมกับแตกไลน์ไอดอลดีๆไปด้วยกันดีๆไปทุกวันดีๆมันทุกวงเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.